ยิริยิงแล้วให้ไปเก็บขวดนะคะ
อ่าได้
เดี๋ยวสามารถไปเก็บตรงจุดสตาร์ทได้เลยนะคะ สตาร์ทที่อยู่ ใต้
อืม
ร่มสีชมพูอะค่ะเราจะเก็บขวดไว้ตรงนั้นนะ อ่า ในสนามในสนามนะคะชมพูมันมีหลายชมพู ที่นี่ นักเรียนที่ยิงไปแล้วอ่ะอย่างเช่นโรงเรียนมัธยมออกเมื่อกี้ค่ะวิ่งไปเอาได้เลยนะคะตรงจุดสตาร์ทจรวดจะอยู่ตรงนั้น
ถอยหลังถอยหลัง
เพราะฉะนั้นนะคะยิงแล้วรีบวิ่งไปเอาขวดเลยนะคะ
หมวกไม่ใส่
พอเขาคำนวณคะแนนเรียบร้อยแล้ววิ่งไปเอาขวด อ่าต่อไปนะคะตอนนี้นะคะโรงเรียน ชุมชนกับไม่ยอ
ใครยิงอ่ะ
เค เอ็นวายหก
ฟังก่อนฟังก่อนเอ๊ะแล้วใครยิงอ่ะ
ห้า เอ็น วาย
อุมี่เหรอ
เอ๊ะโทษนะคะโรงเรียนยริ โรงเรียนยรินะคะตอนนี้กำลังจะยิงนะคะ
ฟังก่อนฟังก่อน
แล้วก็เตรียมพร้อมนะคะโรงเรียนชุมชนกับไม่ยอ
เฮ้ยทำไม มาไปแล้วจับไปแล้ว
นะคะ บ้านตรองหักมาหรือยังคะตอนนี้โรงเรียนบ้านตรองหักมาหรือยังเอ่ย บ้านตรองหักมาหรือยังคะน่าจะสละสิทธิ์เนาะ มาไม่เอ่ย
ลมออกไหมนะ
ถ้ามาแล้วให้มาบริเวณจุดยิงได้เลยนะคะ ตอนนี้โรงเรียนยรินะคะกำลังจะยิง
ลมออกหรือเปล่า นานจังอะ
อ่าเตรียมพร้อมโรงเรียนยริ
Eh, ฐานยิงหดนั่นนี่tak ada format.
เขามีมาตรของเขาอัตโนมัติเราไม่ต้องใช้
อ่าถ้างั้นเราก็ใช้ของเราเราก็ใช้ฐานยิงเราได้ใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคถึงไม่ต้องมีมากนะ
เราเขาเขาใช้มาตรเขา อ๋อ
ว้า